เขาจะตรงกลางพี่กลางกลาง
ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องปีนี้ก็ปีใหม่แล้ว ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องสิ่งเก่าๆก็ให้ล่วงไปขอให้เป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นขอบคุณพระเจ้า
เอเมน
เราติดตามพระเจ้าแล้วให้จิตวิญญาณของเราจะเติบโตกับพระเจ้าตลอดวันคืนที่เราเดินกับพระองค์และในวันนี้ก็ เป็นวันที่เราก็ได้ เป็นวันที่เราไม่ได้เหยียบย่ำวันของพระบิดาคือวันสะบาโตที่พระองค์ทรง ให้เราทำงาน6วันแต่วันที่7พระเจ้าขอแค่วันเดียวก็ขอบคุณพระเจ้าเต้เต้ก็บอกแม่ก็ต้องไป work มื้อนี้แม่ก็ต้องไป work มื้อนี้หยุดเดี๋ยวนี้เด้อเต้เต้ เต้เต้อย่าพูดเรื่องนี้นะ ให้เราไปวางใจกับพระเจ้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่กับพระเจ้า เต้เต้ถ้าสักวันหนึ่งเต้เต้เป็นอิสราเอลที่กบฏ แล้วอนาคตเต้เต้จะเป็นยังไงเพิ่นก็อุดหูพี่น้องเพิ่นก็อุดหูก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างน้อยเราก็ได้มาจับเราก็เอาเขามาด้วย
ฮาเลลูยา
ก็ขอบคุณพระเจ้าในชีวิตการติดตามกับพระเจ้าแล้วก็ ปีใหม่ก็ข้าพเจ้าก็ได้ไป เจอผู้คนมากมายก็ขอบคุณพระเจ้าไม่รู้มาจากไหนต่อจากไหนอย่างน้อยก็ เราต้อง save ตัวเองแล้วก็บอกอาจารย์เด่นจะเสียข่อยไปโบสถ์นำบ่ล่ะอาทิตย์นี้ข่อยพ้อคนหลายแห้งใดเพิ่นบอกไปที่เพิ่นว่าต้องแล้วก็ให้เฮาระวังตัวเองเพิ่นว่าก็ขอบคุณพระเจ้าก็บอกพระเยาวัฒน์ว่า เฮาต้อง save เจ้าของสักอาทิตย์2อาทิตย์2อาทิตย์กว่าๆข้าวเราก็ไม่ต้องไปกินกับพี่น้องนะ คือกลับบ้านเลยอย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยเราก็มานมัสการพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณสำหรับพระคุณและก็พระพรขอบคุณสำหรับการเลี้ยงดูแล้วก็ขอบคุณ ที่ลูกก็ได้มา แล้วก็เมื่อเช้าเขาก็กลับไปแล้วกลับไปแต่เช้าก็พระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรการเดินทางของเขาแล้วก็ลูกหลานทุกคนแล้วก็ใครมีพระพรวันนี้ก็มาแบ่งปันค่ะ แบ่งปันพระพรร่วมกันค่ะ
จับฉลากที่บ้านเป็นไงบ้างคะ <laughs> จับฉลากที่บ้านเป็นไงบ้าง
อ๋อจับสลากขอบคุณพระเจ้าเต้เต้อวยพรได้แบงค์ร้อยได้น้ำโค้กขวดหนึ่ง
โอเค
<laughs> เชิญค่ะ
เชิญแม่เลยค่ะเย้
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับปีใหม่อาทิตย์ใหม่ของ
ฮาเลลูยา
ปีนี้ค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงนำทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเลือกครอบครัวของเราและพี่น้องของเราได้เป็นลูกของพระเจ้านะคะ
เอเมน
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับผู้ที่ให้เราเกิดคือคุณพ่อประเสริฐและคุณแม่ลำปางที่โบสถ์คณะอันดงแทนขอบคุณคริสตจักร ภูสิงห์ขอบคุณศิษยาภิบาลที่นี่ที่ให้เราได้มาร่วมนมัสการกันที่นี่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้เราได้มาร่วมนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะขอบคุณสำหรับที่พระเจ้าทรงเลือกเราให้ได้เป็นลูกพระเจ้าในวันนี้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าทรงมอบให้เราไม่ว่าเราจะมีอุปสรรคหรือปัญหาใดๆเราก็ขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอค่ะ
อืม
ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งวันนี้จะมี ตื่นเต้นมากเดินวันนี้ ตื่นสายเพราะว่ารับใช้เกือบทุกวัน นอนวันละ2 ชั่วโมงกรีดยาง ด้วย ขอบคุณพระเจ้า <laughs> สำหรับให้เรามีกำลังที่จะได้เดินทางกับพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าเมื่อเช้าตื่นไป ไม่ได้ไปตลาดเดินไปซื้อเห็ด กับคนที่เขาขายเห็ดก็ การเป็น พระเจ้าทรงนำเรานั่นแหละไปซื้อเห็ดคนขายเห็ดก็บอกว่าที่บ้านเพื่อนบ้านนั่นแหละค่ะ เขาบอกว่าอุ้ยทำไมซื้อเห็ดไปเยอะ ทำไมซื้อไปหลายแท้คนไว้สีเนาะ เอาไปแกงกินที่โบสถ์บอกจ้าเอาไปแกงกินโบสถ์กินหมดเหรอคนละโอ้กินไม่หมดก็แบ่งกันห่อกลับบ้านนะโอ้ขอบคุณพระเจ้านะคนละโอ้คนพระเจ้านี่แบ่งกันดีเนาะคนว่า เพื่อนอะไปวัดเอาไปถ้วยเดียวคนว่า
อืม
ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็คุยกันเหมือนพระเจ้าทรงนำให้เราได้พูดเลย
อืม
คนนั้นก็คนที่จับฉลากได้ผ้าห่ม ผืนแรกของเราวันนั้นนะคะขอบคุณพระเจ้า ก็พระเจ้าทรงนำให้เราพูดว่าก็เริ่มตั้งแต่ทำไมเรามาเป็นลูกพระเยซูก็พระเยซูมาเพื่ออะไรก็พูดให้เขาฟังทีนี้พูดจบแล้วก็มาเริ่มต้นที่อาดัมกับเอวาในปฐมกาล
โอ้โห
พูดจนเขาเก็บเห็ดเสร็จเขาพูดเสร็จเขาก็บอกว่า มีหนังสือไหมผมบอก
เออ
มีหนังสืออะไรโอ้พระคัมภีร์บอกมีว่ะเพิ่งได้มาวันนี้ แม่น้องพินเอามาให้มีฉบับปฐมกาลด้วยเขาเพิ่งเอามาให้ว่ะอยากอ่านเอามาให้แน่พนว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าว่ะมีคนมาถามหาพระคัมภีร์เลยนะขอบคุณพระเจ้าสำหรับการก็โอ้ดีใจมากก็จะไปด้วยไหมไปดูก่อนไม่ได้บอกว่าให้มาเชื่อแต่ว่าให้ไปดูไปเรียนรู้เราต้องรู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ก็บอกเรานี่เป็นมนุษย์คนบาปเรา มีคนมาไถ่บาปมาชำระบาปให้เราแล้วทำไมเราไม่อยากรู้เพื่อนก็บอกว่า เพื่อนน่ะไปวัดแต่พระนั่นทำไม่ได้หรอกเพื่อนว่าพระน่ะทำบทตามกฎบัญญัติอะไรไม่ได้หรอกเพื่อนว่าไปอย่างนั้นแหละเพื่อนว่าอย่างเงี้ยไปเฉยๆว่าขอบคุณพระเจ้าก็เป็นการพระเจ้าทรงนำเพื่อนอยู่ใกล้บ้านเราแต่เพื่อนไม่เคยพูดนะหลังจากที่ได้ไปคริสต์มาสเขาก็ไม่รู้เขาก็จะดูที่ครอบครัวของเราแหละ
อืม
ให้เราเริ่มต้นที่ครอบครัวของเราก่อนว่าเราจะดีพร้อมที่จะให้รับใช้พระเจ้าได้ไหมนะคะ
โอ้
ขอบคุณพระเจ้าโอ้ยวันนี้พูดไทยได้ชัดขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ปีใหม่ เดี๋ยวปีใหม่พูดไทยชัดเนาะแต่ก่อนพูดชัดแต่คำเดียวก็คือลิง
ฮาเลลูยา ปรบมือให้แม่เล็กหน่อยค่ะ
แต่ก่อนพูดไทยชัดคำเดียวคือลิง
แรงมาก
แล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง
คนจีน
สวัสดีค่ะ
กันทะลัก ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ก็พระเจ้าก็ทรงนำให้มาหาให้อบอุ่นกับพี่น้องทุกคนเนาะพระเจ้าทรงนำทุกสิ่งทุกอย่าง
เอาไม้ใกล้ๆปาก
ก็ขอบคุณพระเจ้า วันคริสต์มาสก็ได้ที่ตัวเองฝันอยากได้ตรงนั้น แล้วก็พระเจ้าให้จริงๆ ขอบคุณพระเจ้า ที่ให้เครื่องที่ปั่นเนื้อปั่นอะไรนะ
ขอบคุณพระเจ้าเครื่องปั่น
ขอบคุณพระเจ้าเครื่องปั่นขอบคุณพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะที่ไปวันคริสต์มาสตรงนั้นน่ะ โอ้ยสนุกจริงๆอบอุ่น พระเจ้าทรงนำทุกสิ่งทุกอย่างเนาะก็ไปบ้าน มัดแก่เนาะดูสิผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยก็เชื่อพระเจ้า อบอุ่นจริงๆ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะไปเห็นโอ้ยไม่จะว่าอย่างไรกับข้าวก็เยอะแยะ ก็ขอบคุณพระเจ้า ปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะเราอยู่เป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าเลี้ยงเราทุกวันไม่ให้เราอดและไม่ให้เราขาดสนทุกสิ่งทุกอย่างไปเชื่อพระเจ้ามา เมื่อก่อนข่อยก็ย่างว่าได้อีหลาเอ้ยบอกตามจริงเนาะตะกี้ก็พูดละอยู่บ้านขนุนบ้านหัวสร้างพุ่นแหละยายจังหันมาอยู่บ้านนนดูเบิ่งมาลู่เฮานี่แหละยายมานี่อีกก็ได้ยินพระเจ้านั่นตั้งแต่น้อยๆเขาเรียนอยู่ในบ้านลุงเนาะเชื่อพระเจ้าเขาก็พลังนะเขาเอารถจี๊ปเนี่ยไปเอาคนป่วยคนไข้เนาะเบิ่งโอ้จังสี่บ่เลยว่าเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าที่มาอยู่นี่จะได้มาเป็นลูกของพระเจ้าบัดเจ้าของบ่เป็นหยังก็สิบ่ได้เชื่อบ่ได้ฮู้ดอกก็ขอบคุณพระเจ้าสรรพสิ่งเป็นของพระเจ้าเนาะว่าพระเจ้าบ่ให้ขาดสนก็ขอบคุณพระเจ้า ปีใหม่ลูกบ่ได้มาดอกคือโควิด ก็ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องกันทะลักอบอุ่นจริงๆค่ะสวัสดีค่ะแค่นี้แหละค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณเนาะแม่เล็กก็อยากได้ความฝันอยากได้เครื่องปั่นขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็ให้แล้วอย่างข้าพเจ้าก็เหมือนกันข้าพเจ้าก็มีโทรศัพท์ก็ชอบงอแงเสียงก็ค่อยๆก็ขอบคุณพระเจ้าแต่พระเจ้าก็อวยพรให้ได้ไมค์บลูทูธน้องเป็นไมค์เลย
เนอะ ไอ้ยาร้องเพลง
ลูกสาวเขาจับฉลากได้เขาก็เอามาให้แล้วก็ข้าพเจ้าก็เปิดบลูทูธในโทรศัพท์เข้าไมค์เลยร้องเพลงฟังเพลงอะไรคริสเตียนพระเจ้าก็บอกกับลูกๆว่าเนี่ยแม่นี่ซุมือแม่ฟังเพลงที่เขาร้องกันนั่นฟังบ่ได้เด้อมันแบบ มันเหมือนกับว่าประสาทจะกินน่ะลุมตุ้มตุ้มตั้มตั้มตุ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 ้มนะมันฟังไม่ได้เลยมัน ใจมันร้อนแต่พอมาฟังเพลงคริสเตียนจะฟังหมอลำจะฟังอะไรมันก็สนุกก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ที่ไปกันทะลักเนาะที่ไปทำกิจกรรมอาจารย์หมูหยองก็ลง YouTube เนาะข้าพเจ้าก็เข้าไปดูแล้วก็
เปิดดูอีกวันนี้แป๊บเดียวเปิดดูให้
เปิด YouTube ที่ ผู้ช่วยเนาะผู้ช่วยคนลำน่ะเพราะมากข้าพเจ้าก็เปิดให้พ่อใหญ่วัดฟังเพิ่นบอกว่าอ้าวเพิ่นก็เป็นคริสเตียนบ่เพิ่นว่าเพิ่นคือลำม่วนบอกนี่แหละก็ขอบคุณพระเจ้าผู้ใหญ่บ้านก็ไปประกาศไมค์ให้ผู้ช่วยก็มาเปิดงานให้แต่บ้านเราน่ะ
แป๊บเดียว ย่อย
ผู้ใดก็บ่มา
ย่อยจิ้ม
ขนาดเมื่อวานน่ะที่บ้านค่ายนะมีการ ตักบาตรปีใหม่ เขาก็เรียกอยู่นั่นแหละเขาก็ประกาศอยู่นั่นแหละบางทีก็ประกาศเอาตังค์เนาะบางคนก็เอาไปเขาก็ประกาศรายชื่อบางคนก็ยังมีรายไม่มีรายชื่อทีเนี้ยพอข้าเจ้าเอาเข้าไปในบ้านบอกเอาเข้าไปให้หมาเพิ่นบอกมีคนหนึ่งมาบอกพี่นางเพิ่นนะ บ้านนี้จังแม่นเมื่อยเพิ่นว่าถ้วยซ้ำน้ำบวงก็มีผู้ใดมาล้างถ้าเจ้าว่างก็ไปล้างถ้วยพระแน่เพิ่นว่า ข้าพเจ้าบอกโอ้ยมันสิยากหยังพระองค์เดียวล้างถ้วยเดียวก็ได้ตัวเพิ่นว่า เว้าก็บ่ได้หาว่าย่องเจ้าของดอกปีใดปีใดข้อยก็มาเฮ็ดเพิ่นว่าปีนี้ข้อยก็ยากโพดข้อยบ่ได้เฮ็ดเพิ่นว่าทีเนี้ย ไปบ้านอีกบ้านหนึ่งเพิ่นบอกพี่นางจะออกบุญหรอบ่บ่ ขอบคุณพระเจ้าอีกคนหนึ่งมันก็เขาเป็นคริสเตียนเด้เพิ่นว่าพี่นางข่อยลืมแต่สมมุติว่าเจ้าก็สิว่าข่อยกวนตีนที่น้อเพิ่นว่าบ่ว่าปกติว่า <laughs> พอตกเย็นมาพระยาวัดเพิ่นว่าหัวหน้าบ้านบอกว่ามื้อแลงก็มาฟังเทศน์นำกันเด้อเพิ่นว่าพระยาวัดบอก ก็ขอบคุณพระเจ้า <laughs> ก็มีอีกไหมพี่น้องคุ
กูซีกูซี
สีคะ
จะได้อะไรมาแบ่งปัน
เย
มาแบ่ง้ปันหน่อยค่ะการที่พระเจ้าได้เอาไปตรึงที่กางเขน
ปรบมือ
ตบมือดังๆต้อนรับครูสี่สวัสดีปีใหม่ Merry Christmas ด้วยครับหายไปนาน
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
ค่ะ
เปิดไมค์เลยครับเปิดไมค์เลย
ก็ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ
เปิด เปิดไมค์เลยครับเปิดไมค์
ก็ หายไป
มันหายไป
กี่อาทิตย์4 อาทิตย์ <laughs> ใช่ไหมคะ ก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไปอยู่โรงพยาบาลอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วก็อีก2 อาทิตย์พักผ่อน <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการ ที่เจ็บไข้ได้ป่วยที่ก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างมากก็ถือว่า เป็นการ เหมือนกับยังไงคะ คือ อาทิตย์นั้นเป็นอาทิตย์ที่เขาหยุด เกี่ยวกับชดเชยของ
เลือกตั้งค่ะ
วันสงกรานต์
อ๋อ
ทีนี้น้องชายบอกว่า น้องสะใภ้เนี่ยไม่ว่างคงไม่ได้กลับโอ้ไม่เป็นไร ทีนี้ คือตัวเราเองเราก็ไม่สบายมาเรื่อยๆแล้วเราก็จะไม่ คือจะพยายามกินยาอะไรอย่างนี้คิดว่าไม่เป็นหนัก ทีนี้มีอยู่ช่วงปิดนี่แหละก็นึกว่าช่วงปิดเราลืมไปเจาะเลือดพอหมอบอกว่าถ้าเวียนหัว ถ้าเกิดอาการเวียนหัวและหน้ามืดบ่อยๆให้รีบกลับมาเจาะเลือดดูว่ากลัวเลือดมันจางมาก ทีนี้ ก็ว่าโอ้ จะเปิดเทอมแล้วนี่จะถึงวันจันทร์แล้วเอาตกลงเราไม่ได้ไปอีกเหรอ ไม่เป็นไรงั้นเราก็ไปเรียนก่อนอาทิตย์หนึ่งนี่มันเป็นช่วงปิดปุ๊บน้องก็มา ช่วงนั้นก็คืออาการมันขึ้นแล้ว แบบหน้ามืดแล้วก็แบบ คือช่วงที่มันเป็นนี่เหมือนเขาเรียกไข้ป่านะคะ อาการมันจะเป็นอย่างนั้นเลยคือจะหนาวสั่นมากผ้าห่ม 2-3 ผืนเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วมันก็จะหนาวแบบสุดๆก็คือเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงพอจบก็คือปกติ
อืม
คือนั่งคุยอะไรได้พอถึงเวลามันก็จะเป็นอีกเรื่อยๆทีนี้น้องชายบอกว่า อาการมันหนักแล้วไม่โอ้ไปหาหมอเหอะไม่เป็นไรกินพาราเดี๋ยวหาย มันปวดตามเนื้อตามตัวนะคะบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกินยาคลายกล้ามเนื้อก็หาย <laughs> คือเป็นคนกลัวเข็มกลัวกินยาอยู่แล้วนะทีนี้ ไม่เอาไม่เอาต้องไปต้องไปพอดีมาถึงโรงพยาบาล คุณหมอบอกว่าเนี่ยถ้ามาช้ากว่านี้ก็คือช็อก ก็คือไปเลยอ่ะ
อืม
บอกว่าดีนะที่มาทันพอมาปุ๊บไม่รู้สายอะไรต่ออะไรไม่รู้อะไรต่ออะไรเจาะเลือดก็หาเลือดไม่ได้ หาสายหาเส้นเพื่อที่จะเข้าน้ำเกลือก็เข้าไม่ได้ ปกติคือคนมีเส้นอยู่แล้วแต่มันหาไม่เจอ
อืม
หมอก็ทำยังไงล่ะถึงจะหาเจอหมอก็รุมเลย <laughs> คนไข้คนเดียวแต่พยาบาลหมอเต็มไปหมดก็เลยว่าอุ้ยคิดถึงสมัยแม่ไม่สบาย
อืม
โอ้ยบอกว่านี่เหรอมันเป็นอย่างนี้เองมาเจอกับตัวเองอย่างนี้เนาะก็บอกว่าโอ้ยก็ขอบคุณพระเจ้าปกติเลยน้องชายจะไม่มา แต่วันนั้นน้องมาก็เลยพอมีอาการเป็นปุ๊บพอเข้าโรงพยาบาลส่งศรีเกตภายใน1
อืม
ชั่วโมง หมอก็ดูแลแบบขอบคุณพระเจ้าที่หมอทั้งโรงพยาบาลภูสิงห์และศรีสะเกษดูแลเราเป็นอย่างดีมากทั้งหมอพยาบาลพูดเพราะ เอาใจแบบสุดๆบอกว่าขอบคุณพระเจ้าเรามีพระเจ้าจริงๆปกติเขาพูดแต่ว่าพยาบาลหมอ พูดไม่เพราะดุอะไรอย่างนี้แต่เราไปเจอแบบอุ้ยขอบคุณพระเจ้าจริงๆแล้วเราเป็นคนกินยาเม็ดไม่ได้หมอให้มาเรากินแล้วก็อ้วก
ดู อืม ใจดี
<laughs> เราต้องไปซื้อยากินเองคือยาพาราน้ำของเด็ก
อ๋อ
<laughs> วิตามินของเด็กคืออะไรของเด็กเราจะต้องซื้อมากินเองเพราะเรากินของหมอไม่ได้ ทีนี้ พอหลังจากนั้น หมอก็บอกว่าเกล็ดเลือดมันต่ำมาก อยู่ตอนนี้ก็คือแค่ 18% ก็บอกถ้ามันต่ำถึง
อืม
15 ก็คือช็อกน็อกเลย ทีนี้คือการวัดอุณหภูมิของร่างกายเรา มันจะขึ้นแบบถ้าเป็นคนไข้มันก็จะเป็นขึ้นขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นขึ้นแล้วก็ลง แต่ของเราน่ะขึ้นแบบสุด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  มันจะน็อกเลยทันทีน้องชายก็อธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าครับ อย่าเพิ่งเอานะพี่ผมไปนะครับ เพราะว่ามานั่งคิดกันเนาะ น้องบอกว่าบ้านก็กำลังทำ แม่ก็เพิ่งจากไปอยู่แต่พ่อ พี่สาวนี่เปรียบเสมือน เสาหลักของครอบครัว ถ้าพี่สาวเป็นอะไรไปอีกคนจะอยู่ยังไง ลูกก็ตัวเล็กๆ หลานก็ยังไม่มีอนาคต
อืม
ก็นั่งอธิษฐาน คือนอนอยู่แล้วน้องก็มายืนอธิษฐาน พระเจ้าตอนนี้ผมรู้ว่าพระเจ้าจะเตรียมสิ่งที่ดีให้สำหรับครอบครัวเรา แต่ขอตอนนี้ขออย่าให้พระเจ้าเพิ่งเอาพี่สาวผมไป ขอเอาไว้ก่อนสุดท้าย แค่คืนเดียว พอคุณหมอเติมเลือด แล้ว ร่างกายเราก็ปรับได้ทัน ก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยบอกว่าขอบคุณพระเจ้าอย่างเมื่อคืนก็นั่งหนุนใจกันก่อนน้องเดินทางกลับ
อืม
บอกว่าเราขอบคุณพระเจ้า แล้วเราเป็นครอบครัวที่มีพระพรจริงๆ ที่พระเจ้าอยู่ด้วย
อืม
ที่พระเจ้าทรงนำอยู่ด้วยตลอด ที่ตั้งแต่สมัยแม่แล้วมาถึง นึกถึงแม่ แม่เป็นคนที่ มีวิญญาณในการอธิษฐาน เป็นบุคคลที่ อธิษฐานเก่งมากในครอบครัว ตื่นเช้าแม่จะอธิษฐานตอนเช้า1 ชั่วโมงขั้นต่ำ อธิษฐานก่อนลุกออกจากที่นอน
อืม
แล้วตอนเย็นก่อนนอน แม่จะอธิษฐานในขณะที่เราอธิษฐานพร้อมกันเราหลับแล้ว แม่ยังอธิษฐานอยู่
เอเมน
เป็น 2 ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าทุกวัน เป็นบุคคลที่อธิษฐานและเป็นบุคคลที่ คืออยู่กับพระเจ้ามากๆ ก็เลยมานั่งพูดกันว่ากับน้องว่านี่แหละคือ แม่เราเน่ะเป็นตัวอย่างที่ดีมาก และเป็นบุคคลที่เชื่อพระเจ้าแบบสุดๆ และเป็นครอบครัวเดียวที่เชื่อในหมู่บ้านในตำบล
อืม
และเป็นครอบครัวที่ เจออุปสรรคในการต่อต้านสุด
อืม
ๆ รอบหมู่บ้านเนี่ยตอนเพราะว่าที่บ้านขายของ ปีแรกที่เชื่อพระเจ้าเนี่ยขายของแทบไม่ได้เลย แทบไม่มีคนซื้อเลย บางทีซื้อของมาเนี่ย เชื้อราขึ้นต้องเอาไปทิ้ง
อืม
แต่เมื่อแม่มีความเชื่อจน สุดท้ายเรามาอยู่ในชุมชนได้แล้วชุมชนยอมรับเราครอบครัวยอมรับเราทุกอย่างแล้ว การขายของการดำรงชีวิตก็กลับมาคืนก็เลยพากันพูดว่านี่คือ พระเจ้าอยู่กับเราจริงๆ ใครจะพูดว่าพระเจ้าไม่มีไม่เราไม่เชื่อ เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับครอบครัวเราจนถึงทุกวันนี้ ก็เลยคุยกับน้องว่า ตอนนี้ก็คือยังมีคุณพ่อนี่แหละที่ยังอ่อนแอก็คือแกเชื่อแต่ว่าแกก็ยัง กินเหล้ากับคนในหมู่บ้านงี้นะเวลาเขาเดินมาชวนแกกินแกก็จะกินแล้วพอแก เป๊กสองเป๊กแกก็จะเมางี้ก็เลยบอกพากันอธิษฐานว่า ตอนนี้เราก็คือเราต้องขอกับพระเจ้าให้หนักเรื่องว่าให้พ่อนี่เกลียดเหล้าเห็นเหล้าแล้วเหม็นกลิ่นเหล้านี่ถ้าเจอตรงไหนให้แกอ้วก
โอ้ฮาเลลูยา
เพื่อที่จะได้อยู่กับลูกกับหลานนานๆก็ขอบคุณพระเจ้าก็อยากให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อจุดนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ฮาเลลูยา
เจ้ารักษาและขอพระเจ้าอวยพร
เอเมน
ขอบคุณพระเจ้าเขาเป็น เด็กอนุบาลครูอนุบาลก็เลยติดยาอนุบาลต้องกินยาเด็กค่ะขอบคุณค่ะ
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
อธิษฐานเผื่อ
เดี๋ยวนะครับ
คุณพ่อ
อธิษฐานเผื่อพ่อเวทก่อน พระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงโปรดเมตตาสำหรับพ่อเวทฮาเลลูยาสำหรับอาการที่ ยังติดในแอลกอฮอล์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่เขาจะเลิกแล้วก็เลิกได้พระองค์เจ้าค่ะและก็ดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อขอพระองค์ทรงเสริมเรี่ยวแรงกำลังทั้งกายและใจจิตวิญญาณที่เจริญเติบโตขึ้นผ่าน ความเชื่อในครอบครัวผ่านพระคำของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเราสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้า เอเมน
เต้เต้
ฮาเลลูยา
เต้ถือของถวายใช่ไหมลูก
สรรเสริญพระเจ้าเดี๋ยวครับขอขอบคุณพระเจ้านิดนึงนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่สินะครับแล้วก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเลยนะก็ปล่อยขอบคุณพระเจ้าที่ไปศรีสะเกษไม่ได้ไปเลยเอเมนไหมครับนะคุณหมอพยาบาลดีก็อย่าลืมกลับมารีวิวด้วยใช่ไหมครับฮาเลลูยานะ
พ่อ
สรรเสริญพระเจ้านะก็อยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับ โควิดเรื่องของโควิดนะครับพี่ประสงค์ถามว่า มาโบสถ์ได้ไหมเพราะว่าเขาไป ก็อยากขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักครับ คนที่เป็นโควิดเขาก็เหมือนเราทุกคนเอเมนไหมครับ เหมือนคนที่เรารักเขาเป็นล่ะเราทำยังไงเราก็อยู่ด้วยกันได้แต่เราก็ต้องป้องกันตัวเองแล้วก็ต้องมีอะไรครับ สัตย์ซื่อกับตัวเองนะถ้าเรามีโอกาสได้ไปเจอคนอื่นแล้วก็ป้องกันตัวเองไม่ให้ตัวเองเป็นคนแพร่เชื้อหรือไปรับเชื้อจากคนอื่นเอเมนไหมครับ
เอเมน
ขอบคุณพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้สติปัญญาในการที่เรามีโอกาสได้อยู่ในสังคมในกลุ่มคนไม่เชื่อด้วยการที่เราไม่ได้แบ่งแยกอะไรเขาเราก็อยู่ด้วยกันด้วยอย่างมีความสุข เอเมน นะครับโควิดก็ยังมีวัคซีนมีอะไรที่มันรักษาได้พี่น้องที่รักครับแต่ความบาปของเราล่ะ พระเยซูพระคำของพระเจ้าโบสถ์เราก็ต้องมาเอเมนไหมครับ
เอเมน
ฮาเลลูยานะเชื่อว่าวัคซีนอีกหน่อยก็มีเยอะขึ้นอีกหน่อยคนที่เป็นก็มีภูมิต้านทานก็เชื่อว่าจะผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้นะครับแต่อย่าลืมว่าความบาปของเรานะไม่สามารถที่ชำระเองได้ต้องมาหาพระเยซูเท่านั้นต้องเป็นเพราะพระคำของพระเจ้าเท่านั้นเอเมนไหมครับ
ฮาเลลูยา เอเมน
สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าครับ พี่น้องเราจะ ขอบคุณพระเจ้าอีกรูปแบบหนึ่งในการที่เราถวายทรัพย์
เพลงช้าครับเพลงช้า นี่เป็นคำอธิษฐานของเราทุกคน นี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจ ให้พระวิญญาณเทเข้ามา เปิดตาใจเราทุกคน ให้อัศจรรย์ของพระองค์เกิดในพวกเรา โปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้คนไทยได้มีความหวังโปรดเปิดดวงตาและหัวใจ ให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้ไปถึงตามน้ำพระทัยให้พระพรหลั่งไหลไปถึงคนไทยทุกคน นี่เป็นคำอธิษฐานของเราทุกคน นี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจ ให้พระวิญญาณเทเข้ามา เปิดตาใจเราทุกคน ให้อัศจรรย์ของพระองค์เกิดในพวกเรา โปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้คนไทยได้มีความหวังโปรดเปิดดวงตาและหัวใจ ให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้ไปถึงตามน้ำพระทัยให้พระพรหลั่งไหลไปถึงคนไทยทุกคน
พี่น้องเราได้มีโอกาสได้ยื่นมืออธิษฐานเผื่อทรัพย์นี้ด้วยกัน พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงมอบให้เป็นของขวัญอันล้ำค่า ทำให้เราได้กลับ คืนดีกับพระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรพี่น้องเราทุกคน ที่เขาถวายด้วยใจที่สัตย์ซื่อ ขอทรงเปลี่ยนทรัพย์นี้กลับไปเป็นพรไปเป็นความสุขสันติสุขในครอบครัว ขอการปกป้องที่มาจากพระเจ้าเพื่อที่โอกาสหน้าก็จะมีโอกาสได้มาถวายทรัพย์นี้ คืนสู่ท้องพระคลังของพระองค์อีก ขอพระองค์ทรงแปรเปลี่ยนทรัพย์นี้ที่จะเกิดดอกออกผลในราชกิจการงานของพระเจ้าที่จะมีสัตย์มีส่วนในการ เผยแพร่พระเจ้าของพระเจ้าและข่าวประเสริฐของพระองค์ไปอีกหลายๆคนที่ยังไม่รู้จัก ขอพระเจ้าเมตตาและทรงสถิตอยู่ด้วย สรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมน เอเมน เป็นช่วงเวลาที่เรา จดจ่อที่เราจะได้จดจ่ออยู่กับพระเจ้าของพระเจ้า